โอเคกลับสวัสดีด้วยในคลิปนี้เราจะมาเล่นแบบเออปั่นจักรยานกันตอนนี้ผมยังไม่ได้สามสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ปรากฏผมเล่นไปก่อนแล้วเพราะไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรแล้ววิวก็น้อย คนดูแม่งก็ไม่มีอะไรผมก็เลย คุยเสียงดังวะ เอฟ เอฟ เอจืบ เออ ฮึบเออ เฮ้ยเฮ้ย เสียงเกมแม่งก็ดังเกิน เอา เอาเอาเอาไอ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  ค่อย ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปละพี่หนุ่มเอ๊ะ ไปไปตรงไปตรงไป ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร ไอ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 เหี้ย เอ้ยเฮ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 ้ยอย่าอย่าอย่าทำแบบนี้สิ เอ้ยตกอีกแล้วของเนี่ยก็ขายจังเลยของมึงเนี่ยก็ขายจังเลย แม่งทำไมของแม่งขายเยอะจังวะ โอเคค่อยๆไปอย่าหัวร้อนล่ะ ใจเย็นๆ อ่า เลื่อนได้ อุ้ยเลื่อนช้าแค่นี้ใครๆก็ผ่าน ได้ แต่กูไม่ผ่าน โอ้โหโอ้ไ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 อ้ว่าจะว่าจะ ฮึบฮึบ perfect perfect จะยอชิว ฮะกระโดดสูงเหรอ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอ้า เพื่อนทำไมนายไม่ไปอ่ะนารูโตะ เอาเอา นารูโตะ ทำไมนายไม่ไป มัน easy มากเลยนะถึงแม้เมื่อกี้กูตายก็ตาม ไอ้ อืมค่อยๆโดดโดดไปอย่าเร่ง หมูฮ่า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  ไปไป เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบอึ ควายเอ้ย ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆมีปีกทำไมกูไม่บินวะลงไป อยู่มันคือ ยู ที ซี อืออืออือ กูรอดได้ไงวะกูรอดได้ไงวะ กูรอดกูรอด กูรอด กูรอด กูรอดแล้วกูก็ตก ไอ้ ไม่กูไม่ต้องการวิน วุบ วุบ อ่ะอ่ะอ่ะไป ไอ้ เชี่ย คืออะไรเนี่ย สคริปต์แม่ง <laughs> ว้า มูฮ่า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  มูฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องไปเล่น มายกรรมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อืม อู้ง่ายว่ะละด่านหลังๆ ง่ายชิบหาย ต้องช้าๆหน่อยเดี๋ยวแตก จะตกกูแตกทำไงล่ะไอ้สัตว์แตกระเบิดตูมไปเลย ค่อยๆช้าๆอย่าเร่ง ถ้าเร่งเดี๋ยวตาย ถ้าเร่งเดี๋ยวตุยเร็วๆ ฮึบ เออ โอเคตรงนี้เราต้องไปด้านข้าง ฮึบ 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 ไม่สิ่งที่กูคิดเลย เออนี่ไงกูไม่ตกแล้ว กูไม่ตกแล้วกูไม่ตกแล้ว ฮูซอ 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 ล่องเล็กๆค่ะได้กูยังตกได้เนาะ ฮึดซะ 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 ฮึด ซะ ฮึดซะ มูฮ่าฮ่าฮ่า เออ อึบอึบอึบ อึบเอ้ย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  จืบ คุย คู่ เสียเสีย ซูฟู ซาย สไตล์ สไตล์ อีกนิดนึงสไตล์ สไตล์ Yeah, what's up, bro? สไตล์ วักโรกเหรอ อะไรเนี่ย ไม่กูผ่านเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไร อีกยี่สิบด่านเท่านั้นเราถึงจะชนะแล้ว หมูฮ่าฮ่าฮ่าค่อยไป หมูฮ่าฮ่าฮ่า ค่อยๆไป แล้วมึงจะซูมทำไมซูมหาพ่อมึงดิ เออ สีเขียวก็แปลว่ามันง่ายหรือเปล่านะ ชึบ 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 ค่อยๆแล้วมึงก็เอาเอา โอ๊ย ทำไมสีเขียวมันไม่ง่ายวะ มันดูง่ายกว่าอันอื่นนะแต่กูก็ไม่ผ่าน เพราะสาเหตุอะไรช่วยบอกข้าพเจ้าที เออนี่ไง ง่าย ของกู โอเคกูเลิกโม้ เออ เฮ้ยเฮ้ยอู้เย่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  อุ้ยมี Robux ด้วย นี่เติมด้วยเหรอไม่ไม่แปลกหรอก แต่ละมือแต่ละเด เชี่ยอะไรวะกระดานเมื่อกี้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ทางดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังชายน้ำสำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา เยี่ย ฮึบ เออเออ เฮ้ยมีถ้วยด้วย อู้ไอสัตว์กูได้ขี่เครื่องบินเลย จากตกใจ กูไม่ไหวละ หมูฮ่าฮ่าฮ่า หมูฮ่าฮ่าฮ่า skip เลย skip ให้หมด <laughs> เอา โอเคต้องดูก่อนว่ามันไม่มาตรงไหน มันมาทุกตรง มันกู เกือบเร็ว ไปแม่งด้านข้างเลย สัตว์แม่งแม่กูไปด้านข้างด้วย โอเค เอา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้าง ดังใจน้ำทำเย็น ดังพาอากาศ อันบางเบา ลมหายตกสูด เอ้ย อีกสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นกูก็จะผ่าน แล้วกูต้องไม่มาทรมานถ่ายคลิปให้พวกมึงดู ฮึ เออ เอ้ย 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 เอ้า ไปละกูไปสด อะไรแล้ว